เพื่อนนี่วัดใหญ่ท่าเสานะคะ
นั่งข้างทาง
จังหวัดอุตรดิตถ์
ขายหอมแล้วเหรอ
จัดสวยงามมากเลยนะคะ
ฮะ
สวดมนต์ข้ามปีนะคะ
นั่งถือขันถือแก้วอยู่
พามาชมบรรยากาศ
จะถือทำไมละขันพระแก้ว
ที่วัดนะคะ จัดสวยงามมากเลยนะคะ
เป็นขอทาน
อ๋อขอทานในงานพระแท่ง
ใช่แล้ว
ยังไงยังไง
จะเล่าให้ฟัง
เออเออเออว่าดูมันมายังไงไปยังไงแล้ว
แสนสงสา
เดี๋ยวจะสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ร สัตว์ ที่มาจากเมือง นรก ที่ไปทำลามก เวมากหนักหนา
นี่เขามีเลี้ยงข้าวต้มนะคะ
ลงไปเกิดสู่คัน ของคนตามชา เป็นคนอนาถา
สวยไหมคะ วัดใหญ่ท่าเสา
หรือขอทานครั้นจะกิน หรือก็ไม่เต็มท้องตุมันบกบกลงพอง ไปเสียทุกท่า เวลาจะนอน
สวยจริงๆ
มันก็ไม่อ่อนกายางคิดคิดก็น่า สังเวชใจ เพราะความจน จนจน
จนขนาดไหน
จึงต้องมาทนทุกข์
เออ
จะหายความสุข กับเขา ก็ไม่ได้
ยังไง
จะนุ่งจะห่มมันก็ไม่สมร่างกาย ต้องมีกางเกงเลี้ยงควายดังมันก็ไม่มี
อ๋อ อ๋อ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  ไปทำวิท่าไหนดั้งมันไม่มีแล้ว
ไปรับจ้างเลี้ยงควาย
อืม
แต่ควายมันไปกินข้าวชาวบ้านเขา
อืมอืม
วิ่งไล่ควาย
ทำไม
สะดุดหัวขนาดตีลังคาลงดังกางเกงขาดเลย
ดั้งกางเกงมันขาด
ขาดเลยไม่มีอะไรเลย
มันไปสะดุดคันนาเด้อ โอ้ย
จะว่าจะเป็นกางเกงมันกระโปรงมันก็ยังมีขา
สาธุสาธุด้วยกันนะคะวันนี้มา พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
เออ
วัดใหญ่ท่าเสา
มันทะลวงขนาดนั้นใช่ไหมหรอ
มันปาดตัดจากเลย
แล้วเกงนงเกงในไม่มีใส่เลยไง
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีกางเกงตัวนี้ตัวเดียวครับ
ตายห่าแล้ว
ก็คนมันจนนะแล้ว
เออ แล้วมาร้องห่มร้องไห้นี่ทำไมแล้ว
จะมา ก็จะมาวัดใหญ่ท่าเสา
สวยจริงๆนะคะ
หืม
อยากจะมากินลงทานก็มาไม่ได้
อ้าว เขาไม่ได้ห้ามนะ
รู้แล้วเขาไม่ห้าม แต่ว่ามันกางเกงตั้งมันขัดไปแล้วอะ
ลานบุญนะคะ ลานธรรม
มันจะมาได้ยังไงแล้วจะมานั่งฟังเทศก็มาไม่ได้นะ
อ้าว อายเขาบอกว่าเถอะ
อายเขาว่าเธอ
โอ้ จะทำไงอ่ะ
เออไปบอก
ได้ช่วยอะไรอ่ะ
ให้ไปบอกกับญาติโยมที่นั่งฟังเทศน์เนี่ยนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ซื้อกางเกงให้ใหม่สักตัวได้ไหมล่ะ
ฮะ โอ้อยากจะได้กางเกง
ให้เขาซื้อกัน อยากจะได้กางเกงใหม่สักตัว
จะไปซื้อตรงไหนที่ไหนเท่าไหร่ยังไงแล้ว
ซุ้มถ่ายรูปกันนะคะเพื่อนๆ
ทุก บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ฮะ ฮะ
สาธุ
เป็นไงอ่ะ
สาธุสาธุ
ได้แล้วกางเกง
เออ
แต่อย่าลืมไปบอกคนข้างในด้วยนะ
ทำไมล่ะ
อยากจะได้เสื้ออีกสักตัวหนึ่งอะ
กางเกงยังไม่พอยังอยากจะได้เสื้ออีกแล้ว
ก็ไม่มีเสื้อใส่ก็เขาหรอก้
โอ้สาธุ โอ ย
เลี้ยงควายทุกวันทุกวันไม่มีเสื้อแล้วถอดเสื้ออย่างเดียว
สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆ
หมอที่หนาว
ยุงก็กินลิ้นก็กัดกลางคืนก็นะ
โอ้ อืม ก็เอาเบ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 ามันจนขนาดไหนแล้วเนี่ย
เป็นหลวงพ่อนะคะ
เงิน คงไม่จนน้ำใจ เหลียวมองญาติโยมที่ไร จะมีใครบ้างเล่าน้อง ยกมือคำดูที่คอ ไม่มีแม่เชือกและพอ ของคอให้ถอยเลย ไม่ให้
ใหม่
ยังนั่งมองพระพระจึงร้องว่าเจ็บกระดองใจ
เดี๋ยว
ใจนะก็ใส่เข้าไป
อ๋อเหรอ
อย่าเกรงใจแล้วพระไม่ได้ย้อนยออีกแล้วเหรอพระเนี่ย
อ๋อ ละอายใจแท้
ละอายใจเด็
ขนาดพระยังมาเลยวะเรา
ขนาดพระยังมานะ เอ
ยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆ
อโยมยังไม่มา
พอเหอะ
วัดใหญ่ท่าเสา
ไม่ไหวแล้ว
จัด ได้สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ
เอาเสร็จพระเรานั่งอยู่เป็นสุขละ
เออขนาดพระยังมาแล้วพระ
หลวงพ่อบุญยังบอกสงสารแท้เองสององค์นี่
บอกว่า เออทนไม่ไหวแล้ว
พาไปชมบรรยากาศข้างในวัด
เออ
ดูที่ไหนโยมยังนั่งดูได้เลย
ใหญ่ท่าเสาก่อนนะคะ
ไปเหอะไปเหอะ รีบกลับเถอะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก็จะไปถึงกรรมกรรมการอีลุงตุงนางทุกคนละ
อ๋อเหรอ
อืมดีๆไม่มีเนนนะเนี่ย
เหรอ
รู้จะเพนกันมาหมดแล้วดูแล้ว
โอ้ไม่งั้นจะโดนนะนะ เออ
ว้าว
เป็นยังไงเสร็จกัน
สวยจริงๆเลย
เพราะ ความจน จึงพ้นทุกข์จากความโศกถ้าเขาก็ไม่ได้ จะนุ่ง
พ่อพิชัยนะคะ
จะห่มแล้วก็ไม่สมร่างกายคิดคิดไปในเวทนามาเกิดเป็นคน มาเกิดเป็นคน กันหมดแล้วดูผ่องแผ้ว เป็นนักหนานะสมใจสมจิตก็ที่ได้คิดกันมา
เห็นยัง
โอพระศาสนา ของพระ
สวดมนต์นะคะ
ผู้ นามิน
เศรษฐีร่ำรวยนะคะ
สาธุบุญที่ทำกรรมที่สร้างไม่ห่างหาย
สาธุสาธุ
ครับ
อันนี้โชคดีนะคะ
ติดใจกายเป็นสุขทุกสถาน
ครับผม
แม้นตัวตายบุญไม่หายไปตามกาล
ครับ
คอยบันดาลความสุขทุกเวลา
สาธุ
ครับผม
บรรดาศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรามีโอกาสเรามีจังหวะ
วัดใหญ่ท่าเสา
ในการที่จะต่อบุญทานการกุศลของเราก็จะได้ช้า
ครับผม
ดังที่เกริ่นในเบื้องต้น
อย่างนั้น
ตีฆ้องนะคะ
ความดีอยู่ไหนทำไว้เจอชัด
ครับ
ตีสามครั้งที่มาเยือนนะคะ
การบุญสุนทานจงหมั่นแสวง
นำฤกษ์นำชัย
ใช่แล้ว
จะมีใครข้อนินทาก็อย่าไประแวง
สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ
อืม
ทั้งที่มืดที่แจ้งขอให้ทำบุญทำดีทำหน้าที่ตลอดไป
ครับ
หน้านอกเขาบอกความงาม
ครับผม
หน้าในเขาบอกความดี
ครับ
ส่วนหน้าที่ก็บอกความสามารถ
สวยงามจริงๆนะคะ
อย่างนั้น
อนุโมทนาสา
สาธุ
ธุ
สาธุ
เดี๋ยว ไปไหนแล้ว
สาธุ
ไม่ได้ตกลงก็โยมเลย
และอ๋อ
นะ อืม แล้วโยม ฟังเทศเสร็จแล้วเราพัก กันก่อนนะโยมนะ
งาน
ให้โยมเข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วก็
เดินไปตรงโชคดีนะคะ
มีข้าวต้มของเฮียต่อย อยู่ตรงนู้นโอวัลตินกาแฟร้อน
ช่องไหนก็สวยนะคะ
เจริญพรญาติโยมไปจัดหนักจัดเบาได้เต็มกำลังเต็มความสามารถ เดี๋ยวสักห้าทุ่มเศษๆเรามาร่วมสวดมนต์โดยพร้อมเพรียงกัน
สาธุ
อย่าง
สองสามนี้นะโยมนะตอนนี้ก็มีเวลาอยู่ ตกลงนะโยม
เป็นโคมไฟนะคะ
โยม โยม พระถามมันจะเริ่มจะเมาโอวัลตินแล้วเนี่ยดูแล้ว
เหมือน
เนี่ย
เดินไปสวรรค์เลยนะคะเพื่อนๆ
เรือแรงนี้ หลวงพ่อยกให้หลวงพ่อต่อ
ขอเตือนใจ สะกิดใจ หน่อยฟังแล้ว อย่าน้อยใจเลยนะคอย ส่วนบุญแสนสุข
สาธุสาธุนะคะเพื่อน
หยาดแก้มหนึ่งรางวัล ลูกจ๋า
พาไปข้างในนะคะ สาธุสาธุนะคะเพื่อนๆ
ไม่ถึงครึ่งวัน สาบสูญบรรลัย เร่งคิดให้ได้ ถึงหลักอนิจจา โลหิตัง
สาธุนะคะเพื่อนๆ
คือเลือด ไหลมาไม่หวน
สาธุด้วยกันนะคะ
เลือดทั่วทั้งกาย ยี่สิบ
สาธุสาธ
ขนุาน สาบซ่านทั้งกายา พระท่านพรรณนา ว่าเลือดในตน เสโทคือเหงื่อ ไหลมาสาบเนื้อ
สาธุสาธุ
ทั่วทุกเส้นขน ไหลมาเมื่อร้อน บ่หอนครานทน หลบหลีกบ่พ้น ทั่วทั้งชายหญิง
สวยงามนะคะ วันนี้มาสวดมนต์ข้ามปีกันนะคะที่วัดใหญ่ท่าเสากันนะคะเพื่อนๆ
เมโทคือน้ำ แล่นอยู่ในตน แห่งคนทั้งหลาย อสุคือน้ำตา ไหลมามิวาย เมื่อใกล้จะตาย พลัดพรากจากกัน วาสาคือมันเลว ไหลมารวดเร็ว มีมากเหลือใจ เคโลคือน้ำลาย ไหลอาบสาบไป ทั่วทั้งไรฟัน สิงคามิกา คือน้ำ จำไว้ น้ำอานันต์
ประมาณห้าทุ่มนะคะ ก็จะเริ่มสวดมนต์ข้ามปีกันนะคะเพื่อนๆ
ไหลออกมาทุกวัน โสโครกเต็มที ละสิกา คือไขข้อ มีตามที่ต่อ
พาไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ อย่างสวยนะคะ
ร่างกายของเรานี้
นี่ห้องน้ำนะคะเนี่ย
กาย ทุกครั้งคือน้ำ
ห้องน้ำก็สะอาดนะคะ
หัวใจ เต็มเล็บ ยายามเลี้ยงลูก
ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจรุ่งนภา แฟมิลี่ทำคลิปต่อไปนะคะ
สา ว่า
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะ
พญาหงส์ละปีกอ่อนร่อนลงละนี้ในดง จำปานะพอเห็นลูกแม่
สาธุสาธุ
มอยเพอหลับกระแม่แอบยกสำรับกับเขาออกมา
นี่บางครั้ง เปิบข้าวไม่ทันเพิ่งท้องได้ยินโลกร้องทิ้งชามมาหาได้ใจแม่รักละอดอยากไม่ว่าทิ้งชามเข้ามาว่าลูกทิ้งชาย